ดีไม่ได้มันต้องทำก่อน
ครับ DK by Kruyum นะครับ วันนี้จะมาเสนอการ น้องยิมจะทำอะไรนะครับ
ฝึกเพราะจะตีลังกากลับหลัง
อ๋อ มาฝึกเพราะว่าจะซ้อมไปตีลังกากลับหลังนะครับ เอาพร้อมนะครับ เอาพร้อมครับ พร้อมครับ เอาพร้อมครับ น้องยิมพร้อมครับ ไปครับปึ๊บ โอ้
หนึ่ง
แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงมากเลย โอ้โห ย่อแขนลงไปครับ
สี่
อ๋อ ก้นโด่งครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ ดันพื้นนะครับ ย่อแขนลงไปครับ พี่ๆก็ ย่อไปครับ เก่งมากเลย ย่อแขนครับ ฝึกไว้ทำอะไรนะครับ ฝึกไว้ทำอะไรนะครับ
ตีลังกากลับหลัง
อ๋อ ต้องแข็งแรงเหรอครับ
กี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
<laughs> ก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ นับหนึ่งใหม่ไปเลยครับ
2 3 4 5
<laughs> ย่อแขนครับ ย่อแขนครับ เราซ้อมไปทำอะไรนะครับ
7 บอกไปแล้วใช่ไหมเตรียมการกลับหลัง
กี่ครั้งแล้วครับ
6
หกครับหก
6 7 8 9 10
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
11 12
อยากจะชวนเพื่อนๆมาเรียนเทควันโดกับน้องยิมไหมครับ มาเรียนแล้วจะได้ตีลังกากลับหลังไหมครับ
ครับ
มากดไลค์กด Subscribe เยอะๆใช่ไหมครับ
อย่าพูดมากเลยยังไม่ครบ50เลย
เอาละครับครับรออย่าพูดมากครับ
60 63
อย่าพูดมาก ยังไม่ครบ50เลย
5 6 17 18 19
ย่อแขนเยอะๆครับ อุบ
11 12 13
แข็งแรงไหมครับ
15แข็งแรงมากกว่านี้แหละ
อ๋อครับครับครับ
26 27 28 29 30
29แล้วครับ 29แล้วครับ29 30แล้วนะครับต้อง
31 32 33 34 35 36
โอ้โหโอ้โห อยู่ชั้นอะไรแล้วครับ อยู่ชั้นอะไรครับ
33
ชั้น3โอเคครับ
ชั้น 2แต่อยู่อนุบาล3 อนุบาลห้องอนุบาล3มาดูชั้น2
โอเค อ๋อ ได้เหลือกี่ครั้งแล้วครับ
เฮ้ย
ได้30แล้วครับ ได้30แล้วครับ
31 32 33 34 35 36 37 38 39
ต้องแข็งแรงใช่ไหมครับ
40 41 42 43
ต้องแข็งแรงใช่ไหมครับ ย่อแขนเยอะๆใช่ไหมครับ เหงื่อออกด้วยนะครับ
41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
เรียนเทควันโดที่ไหนอยู่ครับ
แต่ดูได้มีกล้ามไหม
อ๋อมีกล้ามไหมครับ ขอดูนะครับ โอ้โห กล้ามเป็นมัดมัดอ๋อ
นี่ไง
เรียนเทควันโดที่ไหนครับ
พี่ยิม
อ๋อที่
ก็ที่ยิมก็คือที่ยิมก็คือชื่อน้องยิมไง
ชื่ออะไรโรงเรียนชื่ออะไร ยิมอะไร ยิมอะไร เอ๊ะ ยิมอะไร ยิมอะไร
แปลว่า
ยิมธนัท <laughs>
โย
ไปแล้วเหรอครับ มาจบก่อนนี่ครับ โอ้ทำไมชุดเหมือน
ยิมดีค่ะ
โอเคงั้นไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ
น้องยิม
DK by Kruyum บ๊ายบาย
บ๊ายบาย